เอาละครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับผมเอ็มจากช่อง 4EM Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสำคัญนะครับอัปเดตที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องรู้ไว้นะครับเพราะว่าใครไม่รู้เนี่ยเสียเปรียบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็หากว่ามีประโยชน์นะครับแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับหรือว่าคนในกิลด์ในกลุ่มไลน์อะไรก็แล้วแต่มันเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับผมค่อนข้างมั่นใจเลย จริงๆเรื่องนี้นะครับผมก็พูดไปใน live stream แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาสรุปให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็สั้นๆนะครับไม่ยาวมากเกินไปเหมือนในไลฟ์เพื่อนๆจำได้ไหมว่าเวลาที่เราลงพวก Time Space Guild Expedition นะครับหรือว่า Guild League เนี่ยพอเราได้กล่องจากกิจกรรมพวกนั้นมาแล้วใช่ไหมครับพอเราเปิดเนี่ยมันจะได้ของมานะครับรวมถึงแผนที่ดิวิดูชินะครับหรือว่าคุณซับเนี่ยแหละไอ้กล่องพวกนี้เนี่ยมันจะมีของรางวัลต่างๆ มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกงล้อเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับแต่ว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเวลาที่เราสุ่มแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือน้อยคนเลยนะครับถึงจะได้ของรางวัลที่ดีมากๆ คูณ 10 บ้างคูณ 20 บ้างคูณ 40 คูณ 8 บ้างอะไรก็แล้วแต่ emblem ขนนกนะครับมันก็ดีแหละสำหรับคนที่มีนะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ยังมีทางเลือกอยู่ แต่ว่านะครับคลิปนี้เนี่ยก็ให้การสนับสนุนโดยนะครับร้าน Junebiko บริการเติมเกมมือถือนะครับเติมได้ทุกเกมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น ID Pass UID โค้ดลับนะครับแพ็คเด้งจาก Ragnarok Origin เนี่ยก็มีให้เติมหมดเลยนะครับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับทักไปหาได้เลยครับแอดมินเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับ โอเคทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไอชิ้นส่วนนะครับพวกนี้เนี่ยที่เราผสมแล้วเราจะได้แผนที่มานะครับแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยครับเราสามารถเก็บไว้นะครับเผื่อแผนในอนาคต แล้วก็สามารถนำไปขายได้นั่นเอง แต่ว่าแต่นะครับอันนี้หมายเหตุดอกจันใหญ่ๆไว้เลยนะครับยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่า iPad ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับที่เราจะสามารถขายแผนที่ได้นะครับมันเมื่อไหร่นะครับถ้าเราอ้างอิงนะครับจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอันนี้ผมเปิดตัวไว้รอเลย ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเราสามารถนำแผนที่เนี่ยมาวางขายได้นะครับ1ชิ้นส่วนราคา 6,000 เซนีนะครับคิดว่าในช่วงแรกเนี่ยราคาน่าจะขึ้นสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่รู้ก่อนนะครับแล้วดองแล้วพวกนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วนำมาขายในตอนที่ patch มันอัพนะครับผมก็น่าจะได้เปรียบพอสมควรเลยนั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้ครับถ้าหากว่าเรารู้ก่อนนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีซีนีใช้ในอนาคตนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนหลายๆคนที่ มีแผนที่อยู่นะครับมันไม่ได้มีแบบทุกใบแบบเท่าๆกันใช่ไหมครับมันจะมีบางใบเยอะบางใบน้อยนะครับก็จะเก็บสะสมได้มากเลยนั่นเองนะครับผมโอ้โหดูดิตอนนี้ผมมีเนี่ยรวมๆเนี่ย64ใบนะครับขายเนี่ยก็ประมาณ 400,000 เซนีแล้วนะครับต่อไปนี้ผมก็น่าจะเก็บต่อไปเรื่อยๆคงไม่ เปิดเดวิดูชีแล้วนะครับเปิดมา30ใบนะครับโอ้โหเกลือโคตรๆเลยคุณผู้ชมนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะนำไปสุ่มหรือเปล่านะครับจะนำไปเปิดหรือเปล่านะครับผมก็คิดซะว่านะครับแผนที่เนี่ยรวมกันใบหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณ 35,000ถึง 40,000 นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับมีที่ยืนหรือว่ามีเงินเซนีนำไปทำของกันมากยิ่งขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมเอมอีกเช่นเคยไปแล้วครับบ๊ายบาย